ปลาดุก ปลาดุกหนึ่งตัว อ่า ไป สวัสดีจ้านี่คือช่องนิภาพร จันทเกตุมื้อนี้ แม่กุ้งผ้ามายามลอบ ยามจั่น ยกสะดุ้งเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งว่ามื้อนี้จะมานอยู่บ่แต่ว่า กะ เบิ่งแล้วเงียบๆอยู่มื้อนี้ กับเฮาเอา ลอบพี่น้องลอบเฮ็ดเองเนาะที่แม่กุ้ง อัดคลิปไว้เมื่อวานนี้พ่อบ้านเพิ่นนั่งเฮ็ดเอา แบบบ้านๆง่ายๆเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดเอง นี่ จะประมาณนี้นี่ ป่ากะสิเขานี่ปึ๊บ นี่เนาะ นี่เขานี่ หมุนปั๊บ อ่า บ่เท่า ดึงอันนี้ไว้ <laughs> อ่าก็จะรูปลักษณ์ประมาณนี้เนาะ
ลูกทุ่งลูกทุ่ง
แบบง่ายๆ <laughs> มันบ้าน นี่ก็จะเอาไปเปลี่ยนเออ
แต่บ้านหมานเหมือนเดิม
เดี๋ยวจะไปยามลอบ ยามจั่น เบิ่งว่ามื้อนี้จะมานอยู่บ่อันนี้ก็เป็นบางวันเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ให้เบิ่งว่าวิธี เอ่อ ชาวบ้านเฮา หาอยู่หากินแบบนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะบางมื้อก็ได้บางมื้อก็ บ่ได้ แล้วก็เดี๋ยว เสร็จแล้วแล้วเฮาก็จะไปเบิ่งแมงจีซ้อน ที่เปิดเสียงรอไว้เมื่อคืนนี้เนาะ ว่าจะได้อยู่บ่เพราะว่ามื้อนี้รู้สึกว่าอากาศจะ ร้อนอบอ้าวอยู่พี่น้องแต่เมื่อคืนนี้ เพราะว่า อ่า ยังไม่ได้เบิ่งอยู่เนาะ ว่า จะได้จักกิโลเดี๋ยว จังค่อยไปเบิ่งว่า มันได้หลายอยู่บ่มื้อนี้ หมู่ว่านนี้ได้สองโลครึ่ง ย่างอ้อมทงนี่แหละพี่น้องเอ้ยสามสิบ ได้ตอนมื้อนี้ สังเกตเบิ่ง ด้วยสายตาก่อนที่สิมาเฮ็ดคลิปก็ เงียบนะ <laughs> จันจันกับบ่ลัน ลอบกะ ได้อยู่ บ่หลาย เบิ่งแล้วบ่ บ่น่าสิหมานปานใดมื้อนี้แต่ว่ากะพอได้ปนหน่อยเนาะ วันนี้ ไม่ได้ขายพี่น้องวันนี้เน้นป่นปลากินเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะเดี๋ยวค่อยไปเบิ่งว่า เฮาจะ ได้จักตู่ได้หลายอยู่บ่มื้อนี้ เดี๋ยว เบิ่งพ่อบ้านเพิ่นเรียนเปลี่ยน เปลี่ยนลอบ เอาอันใหม่เนาะ โอ้ยเมื่อยย่างอ้อมทง คนก็หังอ้วน อันนี้จะเป็นลอบที่เฮ็ดใหม่หมู่บ้านนี่แต่ ถ้าเกิด เอฟ ซี ผู้ใดอยากให้ เฮ็ดให้เบิ่งกะ คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปเด้ออาจจะทำคลิป พาเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ บ่เน้นสวยพี่น้องเน้นใส่งาน อ่าทุกสิ่งทุกอย่างไม่เน้นสวยเน้นใช้งานเนาะ คือกันกับคอกหมูแม่กุ้งนั่นล่ะ <laughs> ไม่เน้นสวยแต่เน้นใช้งานเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ด อ่า คอกหมูก็เฮ็ดเอาพี่น้อง เน้นใช้งาน อันนี้จะเป็น ห้วยไผ่เนาะพี่น้องเนาะ ห้วยไผ่ อยู่ใต้ หน้าแม่กุ้งลงมานี่แหละ จะเป็นห้วย ห้วยน้ำธรรมชาติเนาะ น้ำบ่หลายปานใด พอได้หาอยู่หากิน อ่ะ หน้าแม่กุ้งก็จะอยู่นู่น เห็นไหมบ่ บอน อ่า ขาวๆ ตรงนั้นก็คือตรงที่แม่กุ้งไต่หลอดแมงเนาะ ตรงนี้ อ่า สองอันพี่น้อง เห็นบ่ หนึ่งและสองดิ หัน ลำโพงเนาะ หันฮ้อนมาทางนี้เนาะพี่น้องเนาะ อ่า เพราะว่า อ่า แมงจีซ้อนเพิ่นจะมักอยู่ใกล้ แหล่งน้ำเนาะพี่น้องเนาะ ก็หันมาทางนี้ แล้วก็แถวละแวกข้างเคียงก็บ่มี บ่มี เอ่อ ที่อยู่อาศัยของผู้คนเนาะ เฮ็ดให้บ่เป็นการรบกวนเนาะพี่น้องเนาะ แต่ถ้าเกิดพื้นที่ใดที่เป็น
น้ำไหลพุท
ใกล้เฮือนใกล้ซ่านก็ อาจจะบ่เป็นผลดี เพราะว่าเสียง แสบแก้วหูมากพี่น้อง
ร้อย
อ่า เรียบร้อย อ่า เดี๋ยวแม่กุ้งจะพาไปยามรอบเนาะไปที่นี่เนาะ อ่า จักหมานบ่หมาน อันนี้ก็ไม่การันตีว่า จะได้บ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ อ่า หลังที่หนึ่งพี่น้อง
มามายามปลากันครับ
เงียบ ไม่น่าจะหมันเนาะพี่น้องเนาะ
อืม อ่า
แต่ยกขึ้นมา
โดนหนึ่งตัว
ได้หนึ่งตัว
ผัก ขาว
อ่า เก็บไปหนึ่งแต้ม เดี๋ยวมาลุ้นกันไปเรื่อยๆเนาะว่าเราจะได้ จักตัวพี่น้อง แดดมื้อนี้ก็รู้สึกว่าสิร้อนเนาะพี่น้องเนาะ แดดแรง
พูดละพูดลั่นละ
อันนี้ก็จะเป็นสะดุ้งที่เฮ็ดไว้อยู่ใต้นาเนาะพี่น้อง เป็นสะดุ้งใหญ่ กะบ่ถึงกับว่าใหญ่ปานใดเนาะพี่น้องเนาะกลาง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 
ทำไมบี้วะ
อันนี้ก็
ไฟเหยียบวะ
ลงไปยาม อันที่สองเนาะพี่น้อง
ที่บี้
อันที่สองก็รู้สึกว่าจะ
บี้เลยครับ
เงียบอีกเช่นเคยพี่น้อง มื้อนี้เป็นอีหยังที่ เงียบเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าน้ำนั้น ขุ่นดีอยู่พี่น้อง ขุ่น ลักษณะน้ำแบบนี้ก็คือ เอ่อ น้ำแห้งเนาะ น้ำแห้ง น้ำน้อย เฮ็ดให้เพิ่นขุ่นเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็
อยู่นอนนั่น
อ่า หาอยู่หากินหลายเนาะพี่น้องเนาะ
ให้เจ้าคือว่ามันลั่น
สะดุ้งให้เบิ่ง
บางเทื่อเขาเจ้าก็มา อ่า หว่านแห
อยู่ดู
มา อ่ากัดปลาเนาะพี่น้องกัดปลาก็กัดแล้วก็หว่านแหเนาะ
เออมีปลาใจ ดูไปยืนอยู่ก่อนทางคิว
แถวภาคอีสานเรา ละแวกที่น้ำแห้งก็จะเป็นแบบนี้เนาะ อันนี้ก็จะ ลองยกสะดุ้งเบิ่งพี่น้องว่าจะได้อยู่บ่
ว่าพาไปตกซะบ่ อ่ำโอ้ยเอ้ย
เราจะไม่เสี่ยงเนาะพี่น้อง <laughs> เราจะไม่เอาชีวิตมาเสี่ยง
ข่อยบ่ไปได้อยู่บ่
ไป
อ่ะ อันนี้จะเป็นสะดุ้งใหญ่เนาะ ให้พ่อบ้านเพิ่นยกให้เบิ่ง
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
บ่หมานอีกคือเก่าพี่น้องเงียบมื้อนี้
กูดัง
มื้อนี้เงียบ แต่ว่าก็
พอพอ
มาเฮ็ด อ่า คลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะว่าแต่ละมื้อนี่ เราได้ปลามาแบบใดเนาะพี่น้องเนาะ กลางคืน ส่วนมากจะมายกสะดุ้งใหญ่นี่ช่วงกลางคืนเนาะพี่น้อง อ่า อาจจะได้มื้อละโลสองโลเนาะ แต่มื้อนี้ อ่า พ่อบ้านยกไปแล้ว เอามาขายแล้วช่วงเช้าได้
เด็กเจ้า
ไม่มี
ประมาณหนึ่งกิโลเนาะพี่น้องเนาะ
เอาลง
หนึ่งกิโล
นี่ก็เงียบว่ะ
โอ้ แดดร้อน
ไฟมันกลับคืนละ เดือดร้อน
เบิ่ง ควาย เจ้าของเขาอยู่ไส นี่ก็เป็นฝูงควายเนาะ ฝั่งตรงข้ามห้วยเนาะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นหนึ่งอย่างที่เฮ็ดให้ อ่า เสียหายก็คือบางเทื่อเพิ่นลงมากินน้ำเนาะ แล้วก็ไปเหยียบ อ่า ลอบ เหยียบจั่นที่เราเฮ็ดไว้เนาะพี่น้องเนาะ
เฮ้ย
เฮ็ดให้เสียหายบางเทื่อก็
แดด ร้อน
ลอบก็พังเนาะพี่น้อง อ่ะ อันนี้ก็ไปยามลอบ
อยู่ไสนี่บ่
อีก
บ่ดัน
หลังหนึ่งที่เราเฮ็ดไว้เนาะ มันจะเป็นจั่นเนาะพี่น้อง จั่นแต่ว่า
อันนั้นเดะสารอันนั้นคือลั่นอยู่แม่นอยู่บ่
พ่อบ้านว่าลั่น ลั่นหลังหนึ่ง
ไปลงไปได้อยู่
อ่ะเดี๋ยวไปเบิ่งว่าได้ จะได้อยู่บ่ จะหมานอยู่บ่ แต่เบิ่งแล้วมื้อนี้ก็ บ่หมานพี่น้อง <laughs> เงียบ นี่ก็บ่ลั่นเนาะ ถ้าเกิดบ่ลั่นเราก็ บ่ยามเนาะพี่น้องเนาะ บ่ยาม อ่า สังเกตเบิ่งก็คือถ้าเกิด อ่า จั่นเนาะ ปากเพิ่น ลั่น ปิด แสดงว่าอันนั้นก็คือติดปลาเนาะพี่น้อง นี่ตัวนี้ก็คือปากเพิ่น ปิดลงมาเนาะพี่น้องเนาะ ปิดลงมา อันนี้ก็เฮ็ดเองพี่น้อง เป็น เป็นจั่นแบบบ้านๆเนาะ
ว่าได้วะ
อ่า เอาไม้ เศษไม้ เก่าๆมาเฮ็ด เห็นนี่บ่ ปากเพิ่นจะปิด
ว้าวไง
อ่ะ เปิดออก พ่อบ้านว่าได้
เฮ้ย
ตัวหนึ่ง เดี๋ยวไปเบิ่งกันว่าปลาหยัง
อืม
ปลาดุก ปลาดุกหนึ่งตัว อ่า ไป อีกตัวละ
นี่เราจะเทออก แล้วก็จะให้พ่อบ้านเนาะ
อ้าว
จับให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะว่าวิธีจับปลาดุกจับแบบไหนเนาะพี่น้องเนาะ แม่กุ้งก็บ่กล้าจับคือกัน <laughs> ย้าน อ่า จึ๊บ นี่บ่ เพิ่นจับก็คือเพิ่นจับง่ายง่าย อ่า วิธีจับปลาดุกเนาะ ดุกเนาะพี่น้อง สำหรับคนที่ชำนาญเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนตัวแม่กุ้งไม่จับเด็ดขาดเนาะพี่น้อง <laughs> ย่านพี่น้อง ย่าน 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 ได้ปลาดุกหนึ่งตัวมื้อนี้ ได้ป่นหนึ่งแล้ว ถ้าเกิดไปเฮ็ดแนวกินกะ ป่นเนาะพี่น้องเนาะ
ไปเก็บเล็กผสมน้อย
ป่นน้ำหลายๆ <laughs> แล้วไปหนึ่งมื้อเนาะพี่น้องเนาะ ป่นใส่น้ำหลายๆนี่คำเขาใหญ่ๆนะพี่น้อง อ่า อันนี้เขาไปตั้งลอบให้อยู่ลักษณะแบบเก่าแล้วก็เปิดปากนะพี่น้องเนาะ เปิดปาก อันนี้เขาเรียกว่าจันเนาะพี่น้องเนาะ จัน จันดักปลา ลอบกับจันจะบ่คือกันเนาะ จันจะเฮ็ดแบบจากไม้เฮ็ดเป็นคล้ายๆกับดักเนาะพี่น้องเนาะ เวลาปลาเพิ่นเข้ามา ปลาจันเพิ่นก็จะปิดลงเองอัตโนมัติเนาะ
ไปเดินทางต่อ
ส่วนลอบก็จะเป็นอ่า
หลังต่อไป
เป็นด่างเขียว ตะข่ายที่เป็นเชือกเขียวเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดแล้วก็เฮ็ดอ่ากับดักเพิ่นคือเก่าล่ะ
ตรงนี้มันน่าจะโดน มันเป็นเงียบ
แต่อันนั้นจะสามารถเข้าได้
มันเป็นเงียบเงียบ
ทั้งปลาใหญ่ <coughs> แล้วแต่ขนาดที่เราเฮ็ดเนาะ ขนาดใหญ่ก็เข้า ปากเพิ่นใหญ่ก็สามารถเข้าตัวใหญ่ได้ อันนี้จะเป็นลอบพี่น้อง ลอบสองอัน จะมีหัวกับท้ายเนาะพี่น้องเนาะ
เงียบ
กับบ่มานี้ก็พี่น้อง เงียบ อ่า
อ้าวเงียบ
ถ้าเกิด เอ่อ มีปลานั่นก็คือน้ำจะสั่นไหวเนาะ เพราะว่าปลาเพิ่นลอย ปลาเพิ่นหาทางออก อันนี้ก็คือเงียบ จะเป็นหัวกับท้ายเนาะเห็นบ่วิธีเฮ็ดก็คือเราเฮ็ดไม้ไผ่สานเป็นแนวเนาะพี่น้องเนาะถ้าเกิดปลาเพิ่นลอยมา
กัด กัดไม้มันลงปองนี่บ่ นี่ บ่เจ้ากัดให้มันลงปอง
เพิ่นก็ลอยมาเข้ารอบเนาะ ปากลอบ ส่วนข้างบนนั่นก็จะเป็นอีกอันหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ
อีกหนึ่งหลัง
ลอบอยู่ประมาณสิบกว่าหลัง เฮายามได้จากหลังแล้วเหรอ มานไหม เงียบ
อืมไม่เวิร์กไหม
<laughs> มือมือใดว่าอาชีพอะบ่มานบ่
ไปหาออกพูดเลย พูดไปพูดนู่น ก็กลับทางเดิมแล้วพอจะเดินไปนี้
ถ่ายต่อ สองอันนี้ก็ฟ้าวอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ไม่หมานพี่น้องไม่หมาน
เปล่าหมดเลย
แต่ก็มาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะ เพราะว่าแต่ละมื้อแต่ละเงินนี่ ที่เราได้ปลามาลงคลิป
ทุกหลัง
ในช็อตใน อ่า ช่องต่างๆนี่ได้มาจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ
มือใดมาเฮ็ดคลิปนั่น
มื้อนี้ก็
เงียบบ่
สรุปแล้วก็คือไม่หมานพี่น้อง
ปลาอายกล้อง
<laughs> ได้ป่นเดี๋ยวมื้อใดมันๆเดี๋ยวจะมา อ่า อัดคลิปให้เบิ่งเนาะว่าปลาเข้าจะเป็นลักษณะแบบใดเนาะพี่น้องเนาะ
ไม่เป็นไรเราก็
สรุปแล้ววันนี้ก็คือไม่หมานเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้พี่น้อง ได้ปลาดุกตัวหนึ่งแล้วก็
แต่ละมือแต่ละเงิน
ปลาสูตรหนึ่งตัวเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้มื้อนี้
ไม่เวิร์ก
บ่หมาน
ล้มเลิกกิจกรรม
อ่าถ่ายให้ ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งว่า แต่ละมื้อ ที่ได้คลิป ปลามาลงกะ จะ จังสีเนาะมายามยามมื้อเช้ามื้อใดหมานกะหมานเนาะพี่น้องเนาะ คลิปมื้อวานนี่ลงไปได้ช็อตนั้นกับมื้อนั้นกะหมานเนาะพี่น้องพอได้กินมื้อนี้ก็เลยอยากมาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งว่าแต่ละมื้อว่าเฮาได้ปลามาแต่ไสแล้ว นี่ ซ้ำสิได้ปลา ซ้ำนั่นนั่น เฮาดักไว้จากหลังเนาะพี่น้องเนาะอ่ามื้อนี้ แมงเฮากะได้อยู่ กะด้วยสายตาเนาะแม่กุ้งยังบ่ได้สั่ง ประมาณ ซ้ำเก่าพี่น้อง ประมาณหนึ่งกิโลครึ่งถึงสองกิโลเนาะ อ่าแม่กุ้งจะได้ประมาณนี้ทุกมื้อพี่น้องถ้าอากาศร้อนอบอ้าวเนาะบ่มีลม อ่ะ งามงาม อันนี้คือสดๆเนาะ บ่ได้ เฮาก็จะเอาใส่คู่ถังแบบนี้เพราะว่าเพิ่นจะไต่ขึ้นมาบ่ได้ อ่ะกลับไปนี่ก็ถ้าเกิดมีลูกค้า อ่าผู้ที่เพิ่นสั่งไว้แบบสดๆแม่กุ้งก็เอาใส่ถุงเนาะไปให้เพิ่นเลยเนาะพี่น้องเนาะหรือ อ่า ถ้าเกิดส่งแม่ค้า ตลาดเฮาก็ต้องไปต้มเนาะพี่น้องเนาะไปต้มต้มแล้วก็เลือก เลือกนี่เลือกไม่ไอใบไม้แล้วก็ มันจะมีตัว ตัวอีหยังที่มันป่นมาเนาะ เฮาก็เลือกออก แล้วก็ ส่งแม่ค้าตลาดเนาะอันนั้น จะได้ต้มเนาะพี่น้องเนาะแต่ถ้าเกิดแถวบ้านเพิ่นสั่งว่า อ่าเอามาให้แหน่โลนึงสิแม่กุ้งก็เลือกแล้วก็ใส่ถุงไปให้แบบสดๆเลยเนาะแล้วแต่เพิ่นผู้เพิ่นสิสั่งเนาะพี่น้องเนาะบางคนก็สั่งให้ลวกให้เนาะอันนี้ก็แล้วแต่อ่า ผู้บริโภค <laughs> จะสั่งเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดให้ได้เบิดบางคนส่งไปให้ลูกค้าเอาลูกไอ้ลูกลูกสาวลูกชายอยู่กรุงเทพก็ ให้ซีลให้พร้อมแม่กุ้งก็ซีลให้เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าแม่กุ้งมีครบ อุปกรณ์ครบ ที่มีอุปกรณ์ครบก็คือแม่กุ้งเฮ็ดหนูเนาะทำหนูเนาะพี่น้องเนาะทำหนู ทำหนูบางคนลูกค้าเพิ่นอันเอาไปให้ ส่งไปให้ลูก เพิ่นก็ให้ซีลสูญญากาศให้พร้อมเนาะ อ่ะอันนี้หลอดไฟมีสองสองชุด ข้างบนกับ ข้างล่างเนาะพี่น้องเนาะก็จะได้อยู่ประมาณนี้เนาะของทุกมื้อ กะต้นทุนก็อยู่ที่แม่กุ้งเล่าให้ฟังล่ะประมาณพันนิดๆเนาะพี่น้องเนาะ ฮ้อนสองตัวนั่นก็อยู่สองร้อยสองอันก็ สี่ร้อยเนาะพี่น้องเนาะมีหลอดไฟแล้วก็มีสายไฟแล้วก็มีเครื่องขยายเอ่อเครื่องขยายเนาะแล้วก็แฟลชได้แล้วก็เฮาก็ต่อไปก็ประมาณพันพี่น้องพันพัน หลักพันเนาะพี่น้องเนาะพันนิดๆเอาก็มาแต่งใส่แบบนี้อันนี้ก็ ถ้าเกิดอากาศร้อนๆจังซี่เฮาก็เป็นรายได้คู่มื้อเนาะมื้อละโลสองโลก็ร้อยสองร้อยเนาะสำหรับ อ่า ไทบ้านเฮาเนาะอีสานห้วย ที่แม่กุ้งลงไปยามปลาเมื่อกี้นี่ก็อยู่ ตรงนั้นเนาะ มื้อนี้บ่หมานเนาะพี่น้องมื้อนี้บ่หมานปลา ได้สองตัว คุยกันกับพ่อบ้านไว้ว่าจะมาเฮ็ดคลิป เฮ็ดคลิปอ่า ยามลอบเพราะแต่แต่ละมื้อนั้นอ่าพ่อบ้านมันสิไปยามลอบยามมื้อเช้าเนาะแล้วก็ได้ปลาขึ้นมาแม่กุ้งก็มาอัดคลิปลงในช็อตแหน่ ลงอ่าในช่องทางต่างๆก็มีพี่น้องเพิ่นอยากเห็นอยากรู้เนาะว่า เฮาไปหามาแบบใดเนาะแม่กุ้งก็เลยว่าเออคุยกันกับพ่อบ้านว่าจะไปลงไป ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งว่าหาแบบใด แต่มื้อนี้ผัดบ่หมานพี่น้อง <laughs> อ่าเดี๋ยวมื้อใดมันหมานเดี๋ยวจะถ่ายให้เบิ่งอีกเนาะว่า อ่าแต่ละมื้อน่ะเฮาไปยาม ได้ ส่ำใดเนาะมื้อวานนี่ได้อยู่พี่น้องมื้อวานนี่ปลาคอไปยังอ่าจากคลิปมื้อวานนี่เนาะนี่แม่กุ้งจะ แม่กุ้งลงช็อตไป นี่ล่ะ ได้พี่น้องได้มื้อนั้นได้เพิ่นก็โทรมาอยู่ว่า ลงมาอัดคลิปแหน่ได้ปลาเมื่อวานนี่แต่บังเอิญโทรศัพท์แม่กุ้งมันน่ะบ่ได้อยู่ติดตัวโทรศัพท์แม่กุ้งวางไว้แล้วแม่กุ้งน่ะล้างคอกหมู เพราะว่าเสียงดังเนาะเสียงใดตอนนี้ก็กำลังล้างคอกหมูอยู่อ่านี่ปั๊มน้ำนี่ปั๊มน้ำแม่กุ้ง อันนี้ก็จะเป็นบริเวณคอกหมูแม่กุ้งเนาะนี่อ่ะนี่บ่ อันนี้ก็หลอดแมง อันนี้ก็หลอดแมง ข้างล่างก็ใส่ลอบใส่ปลายกสะดุ้งเฮ็ดสะดุ้งไว้เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็คือวิถีชาวบ้านวิถีชนบทเนาะอยู่แบบพอเพียงเนาะเกษตรผสมผสานพี่น้องร่วมกันหมด ในตัวแม่กุ้งนี่แหล้วเนาะอันนี้ก็ลงไปนี่ก็ให้หน้า ไว้แต่เฮ็ดข้าวเฮ็ดน้ำของแม่กุ้งเบิดเนาะอันนี้ก็นี่ เตรียมตัวปลูกกล้วยเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เป็นต้นไผ่ไผ่เลี้ยงเฮาแต่ส่วนมากแม่กุ้งจะโละแล้วก็จะปลูกกล้วยละ เพราะกล้วยนี่ได้ประโยชน์หลายอย่างเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็เดี๋ยว คลิปหน้าๆคลิปต่อๆไปเดี๋ยวค่อยจะมาเล่าให้กันฟังเนาะถ้าจะเล่าไปในคลิปเดียวมันบ่จบง่ายพี่น้อง อ่ามื้อนี้จังไดก็ พามายามลอบบ่หมานพี่น้อง ฝากกดไลค์กดติดตามช่องแม่กุ้งนิภาพร จันทเกียรติไว้ด้วยจ้ะ เรื่องหมูหมูและ อ่าเรื่องทั่วไปเนาะอยู่แบบพอเพียงเกษตรผสมผสานเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ที่นี่ที่เดียวกดติดตามไว้เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวมื้อหน้าแม่กุ้งจะพาไป เฮ็ดอีหยังอีกในแบบ อีสานบ้านเฮา กดติดตามไว้เลยสวัสดีจ้า